ห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปทรงเปิดงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลกครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขางามวงศ์วาน ซึ่งองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมของทุกปีเป็นวันเอดส์โลก เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาโรคเอดส์ สร้างความเข้าใจและให้กำลังใจแก่ผู้ที่ติดเชื้อ โดยสภากาชาดไทยร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน จัดกิจกรรมรณรงค์งานวันเอดส์โลกขึ้นเป็นประจำทุกปี หลังจากที่มีพระดำรัสเปิดงานแล้ว ได้ประทานรางวัลและโล่แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดพาเหรดรถ บุคคลดีเด่นด้านการแพทย์การสาธารณสุข ด้านสังคมและสื่อสร้างสรรค์ หน่วยงานและองค์กรดีเด่น ผู้สนับสนุนดีเด่น รวมทั้งผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นทรงจุดเทียนจากโคมและทรงร่วมขับร้องเพลงอย่ายอมแพ้และเพลงคำสัญญา เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ติดเชื้อ แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการกับกิจกรรมที่จัดขึ้น ประกอบด้วยการประกวดขบวนพาเหรด ตกแต่งรถรณรงค์วันเอดส์โลกชิงถ้วยประทาน นิทรรศการให้ความรู้ทางการแพทย์ และกิจกรรมบันเทิงโดยศิลปินดารา รวมทั้งบริการตรวจเชื้อ เอช ไอ วี ที่ทราบผลภายในหนึ่งชั่วโมง ผู้แทน